ปรึกษา และสนทนาธรรม หัวข้อที่ สิบเจ็ด การเดินจงกรมต้องเดินในทิศทางใดจึงจะให้ประโยชน์
การเดินจงกรม ต้องเดินในทิศทางใดจึงจะให้ประโยชน์ การเดินจงกรมนี้เท่าที่สังเกต ท่านอาจารย์มั่นมักจะเดินจากตามทางแสงของตะวัน เช่นอย่างจากตะวันตกไปตะวันออกตะวันออกไปตะวันตกท่านจะไม่เดินตัดหรือขวางตะวัน แต่ท่านมีเหตุผลอย่างไรนั้น ก็ยังไม่เคยได้ยินคำอธิบาย แต่เข้าใจว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม เราจะเดินไปในในทางทิศใดทางไหนก็เข้าใจว่าคงจะได้ไม่เลือก แต่ถ้า หากจะทำให้ถูกตามแบบประเพณีกันจริงๆก็ควรจะจากตะวันตกไปตะวันออกตะวันออกไปตะวันตก แต่ก็อย่าเพิ่งไปยึดว่าต้องทางนี้ โดยเด็ดขาดจึงจะปฏิบัติได้ผล เช่นอย่างสมมติว่าเราไปอยู่ใกล้ๆฝั่งแม่น้ำ ทางเดินมัน ไอ้แม่น้ำมันขวางตะวันจะเดินไปทางอื่นก็ไม่ได้ แต่มันบังเอิญมีทางเดินเฉพาะแต่ริมฝั่งแม่น้ำ เราก็จำเป็นต้องเดินเดินตัดตะวันหรือขวางตะวันเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่จะพิจารณาความเหมาะสม